ทุกข์มันมีทุกข์ อย่ามาบอกว่าเลยว่ารัก รัก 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 อย่ามาบอกฉันเลย ฉันไม่เชื่อหรอกนะ อย่ามาบอกว่ารักเสมอ รักไม่จริง รักไม่จริง รักจริงจัง รักอะไร รักอะไร แล้วก็ว่าบางวันก็จะไป ก็ไป ก็หายไปเลย ไม่มีอะไรหรอก คำพูดคำสัญญาไม่แน่นอน คนโลเล คนไม่จริงใจ พอเธอคิดอยากจะได้ อยากจะมา เธอก็มาพูดว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ ว่ารัก รัก รัก แต่ที่จริงเธอต้องการแค่คนนอนกอด เธอไม่ได้ต้องการความจริงจากใจ เธอก็แค่พูดคำหลอกหลอกหลอกให้ผู้หญิงหลงงมงายหลงเชื่อใจเธอ คนมันไม่จริง มันไม่จัง มันไม่แน่ไม่นอน เชื่อแม่พูดเถอะนะ แม่จะบอก แม่จะบอก แม่อาบน้ำร้อนมาก่อน แม่บอกได้เลยว่าผู้ชายมันเป็นยังไง แม่บอก แม่บอก ก็เชื่อแม่ที่แม่บอก แม่จะบอกว่าแม่อาบน้ำร้อนมาก่อน แล้วแม่ก็รู้ว่าคนมันเป็นยังไง เธอยังเด็ก เธอก็ยังดูไม่ออก ก็ผู้ชายมันกะล่อนตลอด พออยากจะได้มันก็บอกว่ารัก พออยากจะ อ่ะ มันก็บอกว่ารัก มันก็บอกว่าชอบ พออยากจะ มันก็บอกว่ารัก มันก็บอกว่าชอบ พอได้หมดสมใจ มันก็ทิ้ง มันก็ทิ้งตลอด ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ไม่มีสุขทุกคราไป ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ไม่มีสุขทุกคราไป อยู่สวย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 ไปวันๆ อยู่ชิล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 ไปวันๆ ไม่ต้องการหรอกนะ ความรักที่ไม่จริงใจ มีคนรัก แล้วต้องนั่งกินข้าวคนเดียว ขอไม่มีดีกว่า มีแฟนแต่ต้องนั่งกินข้าวคนเดียวจะมีทำไมวะ มีแฟนแล้วยังต้องกินข้าวคนเดียว ขอไม่มีดีกว่า อยู่คนเดียวก็ได้ งั้นจะมีทำไม แรกๆ ตอนคบกันมันก็มีเวลาให้เราทุกวัน พอนานไปนานไปมันไม่มีเวลาแล้ว มันอ้างอย่างงู้นอย่างงี้ว่ามันมีธุระ มันอ้างอย่างงู้นอย่างงี้ว่ามันมีงานต้องทำ บอกให้เราอยู่กินข้าวคนเดียว แรกๆ ตอนที่มันมาจีบเราทำไมมันมีเวลาวะ แรกๆ ตอนที่มันมาจีบเราทำไมมันมีเวลาวะ เช้ามาสายมาเย็นมา มาทุกเวลา พอคบไปนานๆ มันบอกไม่มีเวลาและ พอคบไปนานๆ มันบอกไม่มีเวลาให้เราละ โอ้ กูละเซ็ง เสมอต้นเสมอปลาย คำนี้เคยรู้จักบ้างไหม ก็มันเป็นข้ออ้างของมันทั้งหมดแหละ เพราะมันเป็นข้ออ้างของมันทั้งหมดแหละ คนมันไม่จริงใจแล้วมันก็จะไปหาคนใหม่ มันก็เอาเวลาทั้งหมดไปให้คนอื่น มุกเดิมๆ มุกเก่าๆ ก็ตามได้ตลอดแหละ ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ไม่มีสุขทุกคราไป อย่ามาบอกว่าเลยว่ารัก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 อย่ามาบอกฉันเลยฉันไม่เชื่อหรอกนะอย่ามาบอกว่ารักเสมอรักพี่จริงรักพี่จริงใจ รักอะไรรักอะไรพอจะไปก็หายไปเลยไปเลยไม่มีอะไรหรอกคำพูดคำสัญญาไม่แน่นอนคนโลเลคนไม่จริงใจ คำสัญญา ก็ไม่มีจริงคำสัญญา ก็แค่คำหลอกลวง พอเธอคิดอยากจะได้อยากจะมาเธอก็มาพูดว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ว่ารักรักรักแต่ที่จริงเธอต้องการแค่คนนอนกอดเธอไม่ได้ต้องการความจริงจากใจเธอก็แค่พูดคำหลอกหลอกหลอกให้ผู้หญิงหลงงมงายหลงเชื่อใจเธอคนมันไม่จริงมันไม่จังมันไม่แน่ไม่นอน คนมันโลเลและมากมากในกามคนมันบ้าคนมันบอคนมันโลเลมากมากในกามคนสันดานอย่างเธอฉันรู้ว่าเธอมักมากในกามคนสันดานไม่ดีมันก็ชอบหลอกผู้หญิงไปวันๆที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป อันมีทุกข์อันมีทุกข์อันมีทุกข์อย่ามาบอกว่าเลยว่ารัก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 อย่ามาบอกฉันเลยฉันไม่เชื่อหรอกนะอย่ามาบอกว่ารักเสมอรักที่จริงรักไม่จริงรักจริงจังรักอะไรรักอะไรแล้วก็ว่าบางวันก็จะไปถ้าไปก็หายไปเลยไม่มีอะไรหรอกคำพูดคำสัญญาไม่แน่นอนคนโลเลคนไม่จริงใจ พอเธอคิดอยากจะได้อยากจะมาเธอก็มาพูดว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ว่ารักรักรักแต่ที่จริงเธอต้องการแค่คนนอนกอดเธอไม่ได้ต้องการความจริงจากใจเธอก็แค่พูดคำหลอกหลอกหลอกให้ผู้หญิงหลงงมงายหลงเชื่อใจเธอคนมันไม่จริงมันไม่จังมันไม่แน่ไม่นอน เชื่อแม่พูดเถอะนะแม่จะบอกแม่จะบอกแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนแม่บอกได้เลยว่าผู้ชายมันเป็นยังไงแม่บอกแม่บอกก็เชื่อแม่ที่แม่บอก แม่จะบอกว่าแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วแม่ก็รู้ว่า คนมันเป็นยังไงเธอยังเด็กเธอก็ยังดูไม่ออกกับผู้ชายมันก็ล่อนตลอด พออยากจะได้มันก็บอกว่ารักพออยากจะ อ่ะมันก็บอกว่ารักมันก็บอกว่าชอบพออยากจะมันก็บอกว่ารักมันก็บอกว่าชอบพอได้หมดสมใจมันก็ทิ้งมันก็ทิ้งตลอด ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป อยู่สวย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 ไปวันๆ อยู่ชิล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 ไปวันๆ ไม่ต้องการหรอกนะ ความรักที่ไม่จริงใจ มีคนรัก แล้วต้องนั่งกินข้าวคนเดียว ขอไม่มีดีกว่า มีแฟนแต่ต้องนั่งกินข้าวคนเดียวจะมีทำไมวะ มีแฟนแล้วยังต้องกินข้าวคนเดียว ขอไม่มีดีกว่า อยู่คนเดียวก็ได้ งั้นจะมีทำไม แรกๆ ตอนคบกันมันก็มีเวลาให้เราทุกวัน พอนานไปนานไปมันไม่มีเวลาแล้ว มันอ้างอย่างงู้นอย่างงี้ว่ามันมีธุระ มันอ้างอย่างงู้นอย่างงี้ว่ามันมีงานต้องทำ บอกให้เราอยู่กินข้าวคนเดียว แรกๆ ตอนที่มันมาจีบเราทำไมมันมีเวลาวะ แรกๆ ตอนที่มันมาจีบเราทำไมมันมีเวลาวะ เช้ามาสายมาเย็นมา มาทุกเวลา พอคบไปนานๆ มันบอกไม่มีเวลาและ พอคบไปนานๆ มันบอกไม่มีเวลาให้เราละ โอ้ กูละเซ็ง เสมอต้นเสมอปลาย คำนี้เคยรู้จักบ้างไหม ก็มันเป็นข้ออ้างของมันทั้งหมดแหละ เพราะมันเป็นข้ออ้างของมันทั้งหมดแหละ คนมันไม่จริงใจแล้วมันก็จะไปหาคนใหม่ มัน วาสนา วาสนา วาสนามีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก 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 บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ What's up? What's up? What's up? ชีวิตกูละแมะชิลโคตร วาสนา วาสนา วาสนามีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก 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 บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ What's up? What's up? What's up? ชีวิตกูละแมะชิลโคตร วาสนา วาสนา วาสนามีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก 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 บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ What's up? What's up? What's up? ชีวิตกูละแมะชิลโคตร วาสนา วาสนา วาสนามีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก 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 บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ What's up? What's up? What's up? ชีวิตกูละแมะชิลโคตร วาสนา วาสนา วาสนามีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก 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 บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ What's up? What's up? What's up? ชีวิตกูละแมะชิลโคตร ทำอย่างกับมึงสวยได้ในศาสตร์ ศาสตร์ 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 ทำอย่างกับมึงสวยได้ในศาสตร์ ศาสตร์ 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 ยาศาสตร์ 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 ยาศา สวยได้ในศาสตร์ คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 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 โอ้ย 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 กูก็มองตัวมึงกูว่าไม่เท่าไหร่ กูก็มองตัวมึงกูว่าไม่เท่าไหร่ สูงกว่ากูแค่นิดเดียว มาว่ากูเตี้ย กูมองว่ามึงสูงกว่ากูนิดเดียว มึงว่ากูเตี้ย ปากมึงจะเด็ดกว่ากูสักแค่ไหน ปากมึงจะเด็ดกว่ากูสักแค่ไหน จะมาเจอกูจังๆ กูจะด่ามึงให้ยับ กลับบ้านไม่ถูกเลยแหละไอ้ห่า ฮ่า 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 อีห่า สูงกว่ากูแค่นิดเดียวแม่งทำเป็นเปรี้ยว สูงกว่ากูแค่นิดเดียวแม่งทำมาเปรี้ยว เดี๋ยวพะเหนียวเลย เอียว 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 อีห่า สูงกว่ากูแค่นิดเดียวแม่งทำเป็นเปรี้ยว สูงกว่ากูแค่นิดเดียวแม่งทำมาเปรี้ยว เดี๋ยวพะเหนียวเลย เอียว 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 กูว่ามึงยังรู้จักกูไม่ดีพอนะอีห่า กูว่ามึงยังรู้จักกูไม่ดีพอ